กราบสวัสดีพี่น้องชาวZooGo Channel นะครับวันนี้ เรามาพบกับ สามก๊กนะครับ สามก๊ก ไร้พ่ายนะครับของ EXE นะครับ นี่ผมมาใน <coughs> S3 นะครับตามคุณตามใจมาเล่นนะครับ ยิงก็มาไม่ขำๆแหละหาเกมที่มัน นอกกระแสนะครับก็ เราก็ มาลองเล่นนะครับเราคือสายฟรีเนาะย้ำก่อนเราคือสายฟรีนะครับ VIP12 นะครับตอนนี้ เราอยู่อันดับที่ ฟรีกลายไปพอดีเลย เราอยู่อันดับที่อะไรวะ กันนะครับกองทุนแป๊บ นะครับ เราอยู่ อันดับผมเพิ่มหน่อยนี่อันดับที่5อย่างนี้ครับอันดับที่5นะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เราจะค่อยๆเล่นนะครับ ก็คือ สายฟรีนะครับย้ำอีกทีคือสายฟรี นะครับ มา เพลงเป็นยังไงมั่ง ขอยัดแป๊บหนึ่งนะฮะ มันเสียงมันเบาเบา โอเค ครับ โอเค เรามาเล่นนะครับนี่อินเด็กผม ตอนเล่นเนี่ยผมเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือ เน้นไปโชว์ที่ดาวเยอะก่อนนะครับแล้วก็ตัวฮิว1ตัวเนาะ นะครับ ตัวอื่นก็ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยทำไปแป๊บนึงนะอีกจอหนึ่ง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ พอดีเปิดลินเนตไปด้วยแล้วลินเนตโดนตีไปดีครับ <laughs> แป๊บเดียวครับ เกือบซีมองเท่ง นะ โอเค มา เล่นต่อนะครับ โอเค อันนี้เราก็ต้องอัพอาวุธอัพชุดเนาะ
ในสนามรบ
นี่นะอัพชุดนะครับ
จะไม่ยอมให้ศัตรูได้เปรียบ
คือไอ้วันอันนี้ผมมาเล่นเช้าคนอื่นเขา1 วันเนาะฉะนั้น ไอ้ตัวท่องยุทธภพมันก็จะน้อยกว่านะครับน้อยกว่า หลายคนเลยนะจริง ตรงนี้พอค่า เราเยอะเราสามารถกดข้ามได้เลยครับ กดข้ามเอาจริงเกมนี้เล่นไปเล่นมาแม่งก็มันดีนะ แต่ว่าต้องห้ามเติมเยอะนะครับแชทเพราะว่าเกมมันอย่างที่รู้อ่ะ ใครเติมก่อนก็เก่งเนาะแต่พอเติมที่หลังก็เก่งกว่านะครับเก่งกว่าเยอะด้วย นะฮะเก่งกว่าเยอะด้วยนะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ นี่เราขวาล้างนะครับวันนี้เราขวาล้างแล้ววันที่2ไงวันแรกผมไม่ได้กดตรงเนี้ย เลยพลาดไปหน่อยนะเลยพลาดไปหน่อย วันที่2เราค่อยๆกดกันนะครับ ให้ เลเวลเราช้าคนอื่น1 วันนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าค่อยๆไปนะ สายฟรีแล้วเนาะไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะ นะครับสายฟรีแล้วไม่รีบร้อนอะไรนะฮะ นี่เรารับก่อน ถามมันสนุกไหมก็เพลินๆนะผมว่ามันเพลินๆมากเลยครับก็ไม่รู้ ค่อยๆเล่นไป ที่ผมเอง อ๋อพลังกายหมด พลังกายหมดนะครับ ดูของแป๊บเผื่อมีของ ก็คือเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับข้างล่างเป็นแถบ ให้กดนะครับไปฝึกฝนไปกิวอะไรเงี้ยนะครับก็ตามปกติครับผม อันนี้ก็จะมีรับ ไปเรื่อยๆครับผมมันก็เหมือนเกมแบบ เรื่อยๆอ่ะแต่ที่สิ่งที่ผมชอบคือมันชิลครับแชทมันชิลมาก นะ ชิลแบบว่า ไม่ต้องเติมเยอะครับเติมหลักพันสองพันแม่งก็เป็น top server แล้วอะงงจัดเลย นี่ สมกัน เฮ้ยได้มา1 ตัว เปิดเลย แต่พลังไม่ขึ้นแสดงว่าตัวซ้ำแบบ ไก่ก็ไก่ ชัวร์เห็นปะ คือปกติเกมเนี้ยแม่งถ้าพลังขึ้นนี่ใช่เลยนะครับลุ้นได้ พลังไม่ขึ้นก็เท่านั้น
ข้าไม่ทรยศต่อพี่น้อง แม้ต้องตาย
กิวแป๊บ มีห้องโถงทำอะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็นกิวนะครับ ผมตั้งขำๆไว้ครับ ไม่เล่นจริงจังอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมี ให้เข้าไปบุกนะบุกไปชิงเมืองนะครับ แล้วเกียวดับ1 2 3นะฮะอันนี้เราอยู่ดับ2เฮ้ย กิวเราดับ2เลยนะ ทำเล่นไป นะครับทำเล่นๆนะครับแต่เป็นระดับ2เฉยเลยแชท งงเลย นะครับ หายไปแล้วนะฮะ ต้องรอเนาะ ค่านี่หมดก็ต้องไปทำอย่างอื่นแทน นะครับ ทำดูกระเป๋าสิเผื่อเราทำอะไรได้ มี คงมีขวดอะไรให้เรากดเนาะอันนี้ไว้ของฟ้าอันนี้ถุงเงินนะครับเกมนี้เงินก็สำคัญนะเวลาเราอัพพลังตอนหลังๆไม่ใช้เงินเยอะมากๆเลยแชท เป็นอันนี้โอ้ย200,000กว่าแล้ว <coughs> แล้วก็มาอัพพลังนะ
ไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหน แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้
ข้าไม่ทรยศต่อพี่น้อง
รักษา
ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ ในสนามรบ
ข้าไม่
ในสนามรบ จะไม่
ข้าไม่ทรยศต่อพี่น้อง
กวนอูคือดีมากๆนะผมบอกให้
แม้ต้องตาย
เกมนี้มันดีตรงที่ไม่ต้องเติมเยอะก็ได้ครับ นี่เราจะเตรียมทั้งชั่วโมงแล้วแชทเล่นขำๆนะครับเดี๋ยวไปบอสลิป <coughs> ลินเนตกัน นะครับ เดี๋ยวเพิ่มดับ อัพอย่างเดียวเลยแชทเอาจริง แต่จริงเมื่อกี้ผมเห็นว่าอะไรหรือปะ เห็นว่านี่เว้ยอีก7 ครั้งอ่ะเราซื้อสัก7 ครั้ง ซื้อ10 ครั้ง นี่มันใช้พอดี
แม้ในยามพ่ายศึก ไม่ยอมพ่ายต่อศัตรู
เฮ้ยได้เตียวเลี้ยวว่ะตัวใหม่ ให้ได้ให้ได้ เฮ้ยจะตี 25% เกมนี้มันดีคือ เกมนี้มันดีตอนหนึ่งนะเวลาเรา ได้ UR เนี่ยมันทำให้เราได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเลยนะโดยที่เราไม่ต้องเอามันมาใช้อ่ะสุดยอด ให้ได้ให้ได้เดี๋ยวเลี้ยว ก็เก่งขึ้นอีกนะครับ จะทับต่อ อันนี้เดี๋ยวอัพพลังนะ ดูก่อนนะเดี๋ยวทำอะไรได้ เมื่อกี้เตียวเดียวอยู่ไหนวะ เตียวเดียวอยู่นี่
แม้ในยามพ่ายศึก จักไม่ยอมพ่ายต่อศัตรู
เพลงดาบ ลด damage อ่ะเพิ่ม damage เป้าหมายข้าง สาวิเป็นสายชนนะเนาะ เป็นสายชนเนาะเตียวเลียวเนี่ย จูล่งยังไม่ได้เลยครับอุ้ยก็เหลือเตียนอุ้ย จูล่ง งอครบแล้วนะครับครบหมดแล้วใน3ตัวนั้น นะครับแล้วก็โคเด็กครบเนาะ อยู่อันดับ4นะครับค่าภาพรวมนะครับ ค่าภาพรวมอยู่อันดับ4เดี๋ยวนะเราไม่ได้ใช้กรอบ เฮลโลเมครับบุญหล่อดิ นี่ดูหล่อดิกรอบโหดด้วยดูกรอบโหดด้วยนะแชท นะ เล่นชิวๆอ่ะ เกมมันเล่นชิวๆดิ ชอบคือตรงนี้แหละ ชิวๆเนี่ย แพ้ให้กับ ใครวะไอชิบหายมาตีกูอีกแล้ว เงินกูละ
เปลวเพลิงโอบล้อม
<coughs> เติมไม่กี่พันบาทก็ขึ้นที่หนึ่งได้ครับ ที่หนึ่งแล้ว <laughs> คนปะ ขึ้นที่หนึ่งนะครับ <laughs> ชิลมาก อันดับหนึ่งแล้วอะแชท <laughs> เป็นอะไรที่ฟิน มันตลกตรงที่เราปล้นได้เว้ย ใครส่งของแดงโดนเราปล้นหมดเลย ช็อกกันนะ
เปลวเพลิงโอบล้อม
เรียบร้อย เกมที่พลังขึ้นแน่นอนนะครับ ใช้นี่ไม่เยอะด้วย คือคนเล่นไม่เยอะอะเป็นเกมที่แบบว่า เหมาะสำหรับสายชิลนะเอาจริง
ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ
คนเล่นไม่เยอะก็ไม่ต้องแบบไปแข่งกับใครเท่าไหร่
กษัตริย์ที่ดีไม่ได้
คนเล่นถึงพันคนไหมนี่ <laughs> โคตรน้อยอะ นี่เราอยู่กับ38นะครับ เราลองตีกับเชอร์เบิร์ต นะครับ อันนี้ผมวางกลอูไว้ข้างหน้าเนาะนะครับ ตัวฮิวข้างหลัง ตัวกลางเป็นซุนกวนที่ตีไกลนะครับ แถวหน้าก็คือพวกที่แบบ สายแทงกันเนาะ
โจมตีพิฆาต
แต่ทุกตัวต้องตีกวนอูก่อน กวนอูแม่งถึกจัดเลย
เปลวเพลิงโอบล้อม
โจมตีพิฆาต
ภาพมันดูโบราณนิดนึงนะครับ แต่มันก็เพลินๆอ่ะ เพราะมันเพลินไง มันเลยไม่เปลืองตังค์ <laughs> เกี่ยว ภาพมัน <coughs> ที่จริงๆอ่ะ3เกมมันเปิด3เกมผมงงมากเลยว่ะแชท นี่จะเปิดอะไรพร้อมกันอะไร3เกมก็ไม่รู้ 3-4 เกม คือเดือนที่ผ่านมาเดือน8มันเปิดเกมก็ไม่รู้อะคือแบบ เหี้ยเปิดเยอะจังวะ เอาจริงนะผมงงมาก เปิดเยอะขนาดนี้
เป็นแม่ทัพไม่กล้าตัดหัวคน เป็นแม่ทัพที่ดีไม่ได้ แม้ในยามพ่ายศึก จักไม่ยอมพ่ายต่อ ข้าจะเป็นผู้รับ แม้ในยามพ่ายศึก
เอ๊ะทำไมตัวนี้มันถึง
จักไม่ยอมพ่ายต่อศัตรู
อ๋อ เอาละเดี๋ยวเรียกกู2ดาวเนี่ย ถ้าเดี๋ยวกูเป็น3ดาวกูเปลี่ยนอะไรนี้มา นี่4ดาว4ดาว
ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ เป็นกษัตริย์ที่ดีไม่ได้
เลเวลกดใช้
แม้ในยามพ่ายศึก จักไม่ยอมพ่ายต่อ ข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบทุกสิ่ง
ก็จะตีขึ้น 10%
แม้ในยาม ข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบ
คือตัวนี้มันดีว่าแต่ดาวมันน้อยแม่งเฮ้ย
เป็นแม่ทัพไม่กล้าตัดหัวคน เป็นแม่ทัพที่ดีไม่ได้
ใน skill ก็ใช้ได้
ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ
รักษาจากภายนอก แต่ต้องรักษา
ในสนามรบ จะไม่ยอมให้ศัตรูได้เปรียบ
ลดทักษะลด damage 35% เพิ่ม damage 15%
รักษาจากภายนอก แต่ต้อง
ในสนามรบ
skill หนึ่งสร้างเสียหายเยอะนะ
รักษา ข้าไม่ทรยศต่อพี่
ไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหน แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้
เป็นแม่ทัพไม่กล้าตัดหัวคน
อันนี้โจมตีเดี่ยวนะ
แม่ทัพ ข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบทุกสิ่งเอง
อันนี้มันดีตรงแม่งมึนงงเว้ย คือเตียวหุยก็คือดีมากแต่แบบ เดี๋ยวค่อยมาอัพตอนหลังแม่งอัพไม่ได้อ่ะ
แม้ในยามพ่ายศึก
จักไม่ยอมพ่ายต่อศัตรู
มีแต่โจมตีเดี่ยวงั้นเลยชาร์จ
สิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็คือ การที่คนดีนิ่งดูดาย
ตัวนี้แม่งดีตรงนะ ความเสียหายเพิ่มแต่มันดาวเดียวไง แม่งโหดตรงนี้แหละแม่งเสือกเป็นดาวเดียวแม่งก็เลยแบบ ดูแบบกระหล่องกองแก๊ง ลงคุณนั่นก็ได้ ค่อยลงไม่ภาพมันไม่ค่อยชัดเลยเนาะของผม พลังกายหมดอ่ะเฮ้ยมันซื้อได้ป่าวะเนี่ย ไม่ได้ใช้อัปเกรดผมไม่ได้อันเนี้ย นี่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เลยครับมีเยอะมาก หินเทพอันนี้ทำไม่ได้ เพิ่มพลังศาสตรายังไม่ถึงแผ่นนั้น นี่หิน ยังไปไม่ถึงตองหลอมเลยแชท โอเคปะ ที่แบบกดใช้ได้อันนี้กดใช้ได้ มันจะไม่มีอ่ะ EXP อ่ะ ทำไงดี แค่ถุงเงิน จริงก็คือเคลียร์รายวันนี่แหละ อันนี้แค่3อัน ซื้อไม่ได้สึกซื้อไปแล้ววันนี้ นี่ตำนานเตียวหุย พอแต้มมันขาดเยอะเราสามารถกดจบได้เลยชัด ดูด่านเตียวหุยนะครับ เพื่อจะสบายขึ้น ไป ถ้าแบบอันนี้ ถ้าเกมมันขาดเยอะอะเกมมันรู้เว้ยมันจะทำให้เราแบบกดข้ามได้ทันทีเว้ยมันดีตรงนี้แหละ จะลองเคลียร์รายวันนะให้มันจบ
สวรรค์บัญชา
เพราะพูดถึงเกมมันโบราณเหมือนกันนะ มันก็ต้องหารอเกมใหม่ มานะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่เล่นข้าวเราได้ดีนะแบบว่า คือ มันไม่ได้อะไรมากอะเติมพันสองพันมันก็ได้ ครองเซิร์ฟเวอร์แล้วอะคืองงจัดเลย เป็นอะไรที่แบบดีว่ะ
ท่านแม่ทัพโปรดทำตามคำแนะ ท่านแม่ทัพโปรด ท่านแม่ทัพโปรด ท่านแม่ทัพโปรดทำท่านแม่ทัพ
จะทำไงให้เลเวล49มันทำไม่ได้อะ คนอื่นเขาไป50แล้วอะจะ เหมือนเล่นเช้าเขาวันหนึ่งแบบ หายไปเยอะจริงๆ บาลองก็ ยังเป็นที่หนึ่งอยู่อ่ะ มันดีตรงนี้เนี่ย มาเล่นเช้าคนอื่นไปวันหนึ่งนะ ก็ถือว่าเพลินๆนะครับค่าจะได้อยู่ ไม่ต้องอ่อนตลอด
ข้าไม่ทรยศต่อพี่น้อง แม้ต้องตาย
ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ เป็นกษัตริย์ที่ดีไม่ได้
เป็นกษัตริย์โลก
แม้ในยามพ่ายศึก จักไม่ยอมพ่ายต่อศัตรู ข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบทุกสิ่งเอง แม้ในยามพ่ายศึก จักไม่ยอมพ่ายต่อศัตรู สงครามไม่ใช่เพียงแค่การเอาชนะศัตรูอย่างเดียว
สิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็คือ การที่คนดีนิ่งดูดาย
โอเค มานี้ วันนี้ผมเล่นไปเยอะแล้วนะครับวันนี้คงไม่มีกิจกรรมเล่นนะครับเดี๋ยว ถ้าอันนี้เดี๋ยวมี อะไรสนุกๆเดี๋ยวมาจะมา stream เกมนี้ใหม่เนาะเป็น EP 2นี้ก็เล่นแบบขำๆไปเติม1,000 2,000ก็คือ คลองเจเวอร์ ก็ไม่คลองอ่ะแต่ก็แบบว่า ชิวๆอ่ะ line up แต่ละคนนี่เนี่ยเขาใช้เตียวหุยกันหมดเลย นี่พิษเหรอใช้พิษ อุ้ยอาวุธแดงเลยเว้ย
ข้าจะไม่
ไม่ว่าศัตรู
สิ่งเดียว
ทำอาวุธแดงกันยังไงวะ
รักษาสิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็
โหเท
การที่คนดีนิ่งดูดาย
น้องตัวนี้เก่ง ตัวไม่มาไง มาแล้วผมแปลกสุดเลย <laughs> ทำไมเขาถึงเป็นม่วงแล้ววะ โคตรโหดอะ
ข้าจะ
ไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหน แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้
โอเค งั้นไว้พบกันใหม่นะครับในอีกครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยว stream บอสลิฟนะครับ เจอกันนะครับนี่สายฟรีชิวๆนะครับ ใครอยากเข้ากิวก็กดเข้ามาได้ครับกิวชื่อ XDTH